ศาสตร์นะครับก็ อาจจะดูเฉยๆหน่อย ก็เป็นการนำเสนอการดำเนินงานตามพันธกิจนะครับ ในรอบ ปีหก นี่เป็นวิสัยทัศน์ของคณะนะครับเราก็จะพยายามที่จะ สร้างมาตรฐานของคณะ แต่ว่าต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ในการดำเนินงานที่ผมมาเป็นคณบดีในรอบสองปีที่ผ่านมาก็ เรามีความคิดที่จะทำอะไรหลายอย่างแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็มันก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะหลายเรื่องต้องยกเลิกไปนะครับ แต่สิ่งที่คณะจะเน้นในเรื่องคือคณะมนุษย์เนี่ยจะเป็นคณะที่หนักไปในทางสอนนะครับเพราะว่า เรามี สาขา โดยธรรมชาติของคณะด้วยนะครับเรื่องของภาษาเนี่ยอาจารย์ก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการ สอนนะฮะ รวมทั้งดนตรีและก็ศิลปะการแสดงแต่ทางภาษานี่จะมากหน่อยเพราะนั้นสิ่งที่คณะมนุษยศาสตร์ได้เน้น ให้เป็นอัตลักษณ์ของนิสิตนะครับก็คือพหุภาษานั่นหมายความว่านิสิตคณะมนุษย์เนี่ยจะต้องรู้ภาษาในการสื่อสารได้ไม่นับภาษาแม่นะครับก็อย่างน้อยสองภาษาก็คือภาษาอังกฤษและก็ภาษา ในกลุ่มเอเชียหรืออาเซียนหรือภาษาตะวันตกนะครับซึ่ง คณะก็ได้กำหนดแนวทางในการที่จะสร้างอัตลักษณ์ตัวนี้ก็คือว่านิสิตต้องมีวิชาโททางภาษาวิชาใดวิชาหนึ่งนะครับของในคณะนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าเรา เป็นคณะมนุษยศาสตร์นั้นหน้าที่ของเราก็คือในการอนุรักษ์วัฒนธรรมส่งเสริมเผยแพร่สืบทอดนะครับก็ ก็จะเน้นให้นิสิตนั้นได้รู้คุณค่าของวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับนี่ก็เป็นอัตลักษณ์ของคณะมนุษยศาสตร์นะครับทีนี้มาดูพันธกิจในเรื่องการผลิตบัณฑิตและพัฒนากำลังคนนะครับ คณะมนุษยศาสตร์เป็นคณะที่ มีจำนวนหลักสูตรหลายหลักสูตรนะครับปริญญาตรีเรามีสิบหลักสูตรซึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นทางภาษานะครับภาษาอังกฤษภาษามีภาษาตะวันตกก็มีภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศส ภาษาญี่ปุ่นพม่าศึกษาภาษาไทยภาษาจีนภาษาเกาหลีแล้วก็ ศิลปะการแสดงนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ ปริญญาโทนะครับเรา ก็มี หลักสูตรสี่หลักสูตรแล้วก็บางจะเปิดในภาคเรียนที่สองของปีการศึกษานี้คือหลักสูตรปริญญาโทดนตรีนะครับ ปริญญาเอกมีสามหลักสูตรนะครับ แล้วก็ คณะก็จะมี ข้อตกลงร่วมมือกับหลายมหาวิทยาลัยที่สอนทางด้านมนุษยศาสตร์ทางด้านศิลปศาสตร์นะครับในต่างประเทศแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนนิสิตนะครับเราจะมีหลักสูตรใหม่ที่จะเปิดในภาคเรียนที่สองซึ่งตอนนี้อยู่ในกระบวนการก็ถือว่าสามารถที่จะเปิดได้นะครับก็คือหลักสูตรปริญญาโท ดนตรีนะครับดุริยางคศาสตร์นะครับแล้วก็ในปีการศึกษา หกห้า ภาคเรียนที่หนึ่งเราคาดว่าเราจะเปิดหลักสูตรปริญญาเอกของดุริยางค์ศาสตร์ดุริยางค์ทางดนตรีได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทำควบคู่กันไปนะครับ หลักสูตรที่เก่าแก่ก็เช่นภาษาไทยนะครับก็มีถึงระดับปริญญาเอกเราก็มีทั้งนิสิตชาวไทยและก็ชาวต่างชาติที่มีความรู้ ภาษาไทยนะครับมาเรียนเพื่อเป็นนักวิจัยนักวิชาการในระดับสูงนะครับ จำนวนนิสิตของคณะมนุษยศาสตร์นะครับถ้าดูนิสิต ปริญญาตรีเนี่ยจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปีหกหนึ่ง หกสอง หกสามเนี่ยนิสิตก็จะค่อนข้าง มากเพิ่มขึ้นนะครับเป็นลำดับนะฮะในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เรามีจำนวนนิสิต หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง คนนะครับในสี่ชั้นปีก็ถือว่า เนื่องจากว่าเราก็ ส่วนหนึ่งก็คือสนองนโยบายของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับที่จะเพิ่มจำนวนนิสิตปริญญาตรีให้มากขึ้นเพื่อเป็นการขยายโอกาสให้กับเยาวชนในเขต ภาคเหนือตอนล่างและก็ที่อื่นๆนะครับ ส่วนระดับบัณฑิตศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกนั้นก็มันเคยรุ่งเรืองมานะมันเคย ในปีหกสองนี่จะเห็นว่า จำนวนนิสิตค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็เป็นไปตามกระแสก็คือจะมี จำนวนนิสิตปโทปเอกน้อยลงแต่ว่าเราก็จะพยายามเน้นในเรื่องคุณภาพนะครับก็คือ ความเข้มแข็งทางวิชาการความเข้มข้นทางวิชาการแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้นิสิตนั้น ค้างท่อนะครับคือให้จบให้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรกำหนดตามเวลาของหลักสูตรซึ่งเราก็มีมาตรการในการควบคุมกำกับและก็ติดตามค่อนข้างรัดกุมครับแล้วก็ดูแนวโน้มว่า ในอนาคต นิสิตที่มาเรียนในหลักสูตร สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยก็จะ จบ ได้ตามเวลามากขึ้นครับ ในส่วนของ การทำงานของนิสิตบัณฑิตนะครับโดยเฉพาะนิสิตปตรีจะเห็นได้ว่า มันก็มีความผันผวนไปตามกระแสของสังคมก็คือเนื่องจากในปีหกสาม หกสอง หกสามเนี่ย หกสองนี่โควิดยังไม่แสดงผลเท่าไหร่นะครับแต่หกสามเนี่ยเราเห็นได้ว่า ร้อยละของการได้งานทำของนิสิตนี่ก็ลดลงแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็ประกอบอาชีพส่วนตัวอิสระนะครับ แล้วก็คิดว่า ในปีหน้าถ้าเหตุการณ์ยังเป็นเช่นนี้อยู่ก็คงเหมือนเหมือนกับ บริบทของประเทศของโลกนะครับที่ มีความถดถอยทางด้านเศรษฐกิจเนื่องจากการระบาดของโรคโควิดนะครับและคงต้องใช้เวลาซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อนิสิตของเราพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนอกจากการเรียนการสอนตามหลักสูตรแล้วเนี่ยการผลิตบัณฑิตและระดับปริญญาตรีเนี่ย คณะมนุษย์ก็จะให้ความสำคัญนะครับในการเสริมสร้างเพิ่มเติมศักยภาพของนิสิตนะครับอย่างเช่นเราพยายามที่จะจัดกิจกรรมเสริมนะฮะเนื่องจากว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ หกสิบสี่ เนี่ย การเรียนการสอนในระบบออนไลน์นั้นทำให้ศักยภาพของนิสิตนั้นลดลงนะฮะไม่ค่อยได้ผลนะครับแล้วก็เราคิดว่าเราควรจะ upskill หรือว่าเพิ่มพูนความรู้ ที่มันสอดคล้องกับ บริบทของสังคมในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะที่นิสิตเขาจะอาจจะได้ เพิ่มพูนความรู้แล้วก็ทักษะในเรื่องที่เขาอยากรู้นะครับเราก็เลยจัดกิจกรรมเสริม เรียกว่าเสริมสร้างศักยภาพให้กับนิสิตซึ่ง กิจกรรมนี้นะครับคณะเป็นคนจัดในภาพรวมแต่ว่าเราก็ได้สำรวจความต้องการของนิสิตนะครับโดยการออกแบบสอบถามว่านิสิตเขาสนใจเรื่องอะไรนะครับแล้วก็เราก็ได้จัดอย่างในเดือนสิงหาคือเดือนนี้นะครับแล้วก็เดือนกันยาที่จะถึงนี้เราก็มีหลายรายการนะครับอย่างเช่น วันที่สิบเก้าวันพฤหัสที่จะถึงนี้เราก็เชิญคุณจิรนันท์พิษปรีชาซึ่งเป็นเป็นนักเขียนเป็นคนดังนะครับเป็นนักคิดนักเขียน มาพูดเรื่องการสื่อสารข้ามวัฒนธรรมแล้วก็ บรรดาวิทยากรนี้ก็คือนิสิตก็เป็นคน เลือกมาเหมือนกันนะร่วมกันพิจารณา ไม่ใช่การจัดโครงการที่ top down เราคิดว่าการจัดในครั้งนี้น่าจะ ทำให้นิสิตเราได้รับประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเช่นการสร้างคอนเทนต์ในสื่อดิจิตัลเนี่ย นิสิตคณะมนุษย์เนี่ยน่าจะมีศักยภาพนะครับถ้าเราได้รับคำแนะนำแล้วก็ได้มีประสบการณ์จากวิทยากรที่เป็นมืออาชีพอันนี้ก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งที่จัดให้กับเด็กนะครับแล้วก็โครงการเหล่านี้ก็จะมีตลอดไปนะครับ แล้วก็ นิสิตปริญญาตรีเราก็พยายามที่จะส่งเสริมนะครับให้นิสิตได้ เข้าร่วมเวทีแข่งขันประกวดหรือว่าได้รับการคัดเลือกนี่เป็นตัวอย่างของนิสิตที่ได้รับรางวัลได้รับการยกย่องได้ทุนการศึกษานะครับ ทั้งในด้านกิจกรรมทางด้านวิชาการในเรื่องของ วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคณะมนุษยศาสตร์โดยเฉพาะ ด้านภาษาตะวันออกเนี่ยเรา มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในประเทศเกาหลีญี่ปุ่นและจีนนะครับ เราก็จะมีการแลกเปลี่ยนนิสิตของเราอยู่เป็นประจำนะฮะแล้วก็มาโดยตลอดแต่ว่า เนื่องจากว่าตอนนี้ทุกประเทศก็อยู่ในภาวะที่ เรียกว่าไม่สามารถทำอะไรได้นะการแลกเปลี่ยนก็ค่อนข้างที่จะ ต้องหยุดชะงักหรือชะลอไปแต่นี่เป็นส่วนหนึ่งที่นิสิตของเราได้ไปศึกษาแลกเปลี่ยนนะครับในความร่วมมือในต่างประเทศ นี่ก็เป็นตัวอย่างของนิสิตที่ได้รับรางวัลต่างๆนะครับ ในเรื่องของการสรุปว่าในในเรื่องของการพัฒนานิสิตนั้นคณะมนุษยศาสตร์เนี่ยซึ่งมีนิสิตก็ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับเราก็พยายามที่จะ สร้างคุณภาพของนิสิตทั้งในเรื่องของ วิชาการในเรื่องของทักษะประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมและก็ ความรู้สึกซาบซึ้งในศิลปะวัฒนธรรมของชาติและก็ท้องถิ่นนะครับตามธรรมชาติของสาขามนุษยศาสตร์ซึ่งศึกษาเรื่องผลงานของมนุษย์นะครับ ในเรื่องของการวิจัยนะครับคณะมนุษยศาสตร์อาจจะไม่โดดเด่นเหมือนคณะเภสัชและก็คณะเกษตรนะครับ เนื่องจากอาจารย์ของเรานั้นที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์เราทำวิจัยน้อยมากนี่ต้องยอมรับนะครับโดยเฉพาะ ทุนวิจัยเราก็จะได้มาน้อย ซึ่งเราไม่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 บังอาจไปเทียบกับคณะที่เขาเน้นในเรื่องวิจัยนะครับ แต่ถ้าดูในปีที่แล้วกับปีนี้คณะมนุษย์ก็พัฒนาขึ้นพอสมควรนะครับโดยเฉพาะเราได้ทุนภายนอกมากขึ้นแม้ว่าจะไม่มากนะฮะเมื่อเทียบจำนวนเงินแต่ว่ามันแสดงถึงความตื่นตัวของอาจารย์ในคณะนะครับเมื่อก่อนอาจารย์ในคณะมนุษย์นั้นก็สอนอย่างเดียว แล้วก็ไม่ค่อยทำวิจัยโดยเฉพาะวิจัยที่ออกไปข้างนอกก็แทบจะไม่มีการหาทุนจากภายนอกก็ส่วนใหญ่ก็เป็นศักยภาพของนักวิจัยมากกว่านะครับแต่หลังจากนั้นคณะมนุษย์ก็พยายามที่จะส่งเสริมนะฮะเราก็จัดสรรทุนประจำปีเป็นงบประมาณนะครับให้อาจารย์เขาไปทำวิจัยเพื่อทุกคนจะได้มีงานวิจัยนะครับ เพื่อนำไปขอผลงานทางวิชาการหรือว่าเป็นภาระงานและก็พยายามสนับสนุนกระตุ้นนะครับให้อาจารย์ก็มีความตื่นตัวในการที่จะแสวงหาทุนจากภายนอกภายนอกซึ่งแนวโน้มก็รู้สึกว่าดีขึ้นในปีนี้ก็มีอาจารย์หลาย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 คนนะครับที่เริ่มสนใจทำแต่ว่าถ้าดูในภาพรวมก็คือจะเป็นทางศิลปะวัฒนธรรมเสียมากกว่านะครับอาจารย์ทางด้านภาษาก็ยังสนุกสนานเกี่ยวกับการสอนซึ่งก็คงต้อง กระตุ้นกันต่อไปนะครับ แต่ก็ถ้าดูในในส่วนของคณะเองนะฮะไม่เทียบกับคณะอะไรก็แล้วแต่ เราก็มีพัฒนาขึ้นนะครับ แล้วก็มีนักวินักวิจัยของเรานะครับซึ่งเป็นนักวิจัยดาวรุ่งหลายคนก็เริ่มได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติต่างๆนะครับเช่น อาจารย์รุ่งนภาอาจารย์วราพรนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นหัวหอกทางด้านดนตรีนาฏศิลป์นะครับอาจารย์กฤษณะนี่ก็ทางด้านพม่าศึกษาซึ่งตอนนี้ เรื่องของพม่าก็คณะสาขาพม่าของเราก็พยายามที่จะฟื้นฟูความเข้มแข็งกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้มันก็มีปัญหาอยู่พอสมควรนะฮะ ในเรื่องของการวิจัยนะครับที่โดดเด่นในรอบปีที่ผ่านมาก็เป็นการวิจัยของอาจารย์ทางสาขาดนตรีนะครับที่ในเรื่องของดนตรีบำบัดดนตรีเพื่อผู้สูงอายุ และตอนนี้เราก็คิดว่าการวิจัยเรื่องดนตรีสำหรับ ดนตรีบำบัดดนตรีเยียวยานี่ก็จะจะพยายามทำให้คณะมนุษยศาสตร์นะครับเป็นศูนย์กลางของการวิจัย เรื่องดนตรีแล้วก็ที่บูรณาการกับ ในเรื่องของผู้สูงอายุในเรื่องของทางด้านสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะโรคซึมเศร้าหรือแม้แต่ กลุ่มคนกลุ่มนักเรียนที่เป็นออทิสติกอะไรพวกนี้นะซึ่ง ถ้าหากว่าเราเปิดปริญญาโทเอกได้ก็จะเป็นฐานในการวิจัยที่มาช่วยเสริมซึ่งในอนาคตคิดว่าการวิจัยของทางด้านดนตรีก็จะ รับใช้ชุมชนท้องถิ่นมากขึ้นนะครับแล้วก็มีลักษณะบูรณาการมากขึ้น ในเรื่องของตำแหน่งทางวิชาการนะครับคณะมนุษยศาสตร์ก็ก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์มีรองศาสตราจารย์และก็ศาสตราจารย์นะครับเรามีศาสตราจารย์หนึ่งคนซึ่งก็อันนี้ก็ถือว่า ได้มาก็เพราะคงเป็นศักยภาพของอาจารย์ก็มากกว่าการกลไกในการส่งเสริมของของคณะ ซึ่งยังไม่ชัดเจนในเรื่องของศาสตราจารย์นะครับ เนื่องจากเรามีข้อจำกัดในเรื่องของบุคลากรเช่นเดียวกัน ในด้านของรศตำแหน่งรองศาสตราจารย์นะครับ ก็ ก็ก็ยังไม่ไม่ไม่เพิ่มมากขึ้น แต่คิดว่าในในสองสามปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีตำแหน่งรองศาสตราจารย์เพิ่มขึ้นแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ในสองปีที่ผ่านมานี่มีอาจารย์เข้าสู่ตำแหน่งกันหลายท่านนะครับ โดยเฉพาะทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ก็จะเห็นได้ว่ามีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะฮะแล้วก็ในขณะนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการ เรียกว่าแทบทุกเดือนจะต้องมีการพิจารณาเรื่องการเข้าสู่ตำแหน่งของอาจารย์นะครับ ในคณะมนุษยศาสตร์ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะฮะ ในเรื่องของคุณวุฒินะครับ เราก็ อาจารย์เราส่วนใหญ่ก็วุฒิขั้นต่ำก็คงปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกนะครับกำลังศึกษาต่ออยู่ก็อีกอีกหลายท่านนะฮะ เรามีกิจกรรมทางวิชาการนะครับ อย่างที่ ถือว่าเป็นงานใหญ่ของคณะมนุษย์ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือ การร่วมเป็นเจ้าภาพในการเครือข่ายมนุษย์มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นะครับ เราก็มีการจัดกิจกรรมมีการประชุมนานาชาตินะครับสองวันแล้วก็ เรา เราอาศัยที่ว่าเราไม่สามารถจัด onsite ได้ก็จัดออนไลน์ โดยตรงนี้เราก็ใช้ข้อจำกัดให้เป็นประโยชน์นะครับ เราก็เชิญนักวิชาการในระดับ สากลนะครับ ระดับโลกเข้ามาสองท่านนี้ก็ระดับผู้สร้างทฤษฎีนะครับ เป็นเจ้าสำนัก School of Thought เช่นเดียวกัน ทั้งในด้านสังคมศาสตร์และก็ในด้านภาษาศาสตร์นะครับ แล้วก็มีนักวิชาการระดับแถวหน้าของเรานะครับ ในประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็มีคนเข้าร่วมจำนวนมากมี paper เรียกว่ามากกว่าครั้งก่อนๆนะฮะเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ แม้ว่าเราจะจัด onsite ที่สำคัญเราก็ประหยัดเงินได้เยอะด้วยนะครับ แต่ว่าเรื่องคุณภาพก็ ก็ก็ได้คุ้มค่านะครับ <coughs> แล้วก็ในเรื่องของการบริการวิชาการคณะมนุษยศาสตร์ก็ คงไม่มีอะไรไปขายนะครับ ไปไปบริการประชาชนนอกจากสมรรถนะหลักของคณะของคณาจารย์ก็คือเรื่องภาษาเรื่องศิลปะวัฒนธรรม เรื่องดนตรีเรื่องนาฏศิลป์นะครับ <coughs> ในเรื่องภาษาเราก็ เราก็มีโครงการเช่นเดียวกับคณะอื่นๆนะครับ เป็นการบริการ วิชาการสู่ชุมชนก็คือโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ก็มีสองพื้นที่นะครับ คือตำบลพันชาลีอำเภอวังทอง กับตำบลวัดจันทร์อำเภอพิษณุโลก ซึ่งเป็นชุมชนเข้มแข็งมาแต่เดิม เป็นแหล่งกำเนิดสหกรณ์นะครับของประเทศไทยนะฮะ ตอนนี้โครงการก็กำลังดำเนินการอยู่ กิจกรรมที่ให้กับหนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัยก็จะเป็นเรื่องของการทำฐานข้อมูลแล้วก็เน้นการอบรมภาษาวัฒนธรรมนะครับเพื่อสร้างมัคคุเทศก์ท้องถิ่นการอบรมภาษาวัฒนธรรมเพื่อกิจการที่เกี่ยวกับโฮมสเตย์ซึ่งตอนนี้ก็มีผลกระทบมากนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของชุมชนการจัดทำข้อมูลผลิตภัณฑ์ชุมชนเป็นภาษาต่างประเทศเราก็อาศัย ทักษะที่มีอยู่นะครับในการไปช่วยเหลือชุมชน แล้วก็พัฒนาการเป็นพลเมืองดิจิตอลนะครับโดยการส่งเสริมธุรกิจขนาดเล็กนะมีอาจารย์ของเราเข้าไปช่วยพัฒนาแล้วก็เรื่องของดนตรีเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ <coughs> แล้วก็ ใหญ่ๆนะครับเช่นการชุมนุมศิลปินแห่งชาติในในเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ คณะมนุษยศาสตร์แม้ว่าจะสอนทางด้านภาษาและก็วัฒนธรรมแต่เราก็ใส่ใจในเรื่องความเคลื่อนไหวของสังคมนะครับ อย่างในตอนที่ประเทศพม่ามีการรัฐประหาร แล้วก็เนื่องจากว่าคณะมนุษย์ก็สอนพม่าศึกษาอยู่เราก็พยายามจัด หลอกหรือพม่า นักประวัติศาสตร์นะครับจากมหาลัยในต่างประเทศแล้วก็นักวิชาการของเรา ทั้งในมหาวิทยาลัยและก็ต่างมหาวิทยาลัยนะครับ มาพูดเรื่องนี้ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็มีเสียงเรียกร้องให้เราทำในลักษณะนี้อีกก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สร้างบรรยากาศทางวิชาการแล้วก็มันได้บริการทางวิชาการให้กับให้กับสังคมด้วยเพราะว่าคณะก็จะเปิดกว้างนะครับให้คนทั่วประเทศเข้ามาหรือว่าเข้ามาทางช่องทางสื่อออนไลน์ได้ตลอดนะครับ เรามีวารสาร ของคณะมนุษยศาสตร์นะครับซึ่งเป็นวารสารวิชาการที่อยู่ในฐาน ที ซี ไอ หนึ่ง นะครับแบบก็ปีนี้เราก็ปิดรับต้นฉบับมาหนึ่งปีแล้วเพราะว่า ต้นฉบับมันมีเยอะมากนะครับก็กลัวว่ามันมันจะไม่อัปเดตนะฮะแล้วก็คณะก็ได้สร้าง วารสารดอกแก้วปริทัศน์นะครับซึ่งเป็นวารสารวิชาการของนิสิตในระดับปริญญาตรีเพื่อรองรับงานวิจัยของนิสิตในระดับปริญญาตรีทั้งนิสิตในมหาวิทยาลัยของเราและก็ต่างมหาวิทยาลัยซึ่งเราก็มีมาตรการทุกอย่างนะครับในการทำกระบวนการเช่นเดียวกับวารสารมนุษยศาสตร์วารสารที่เป็นมาตรฐานเพื่อเข้าฐานข้อมูลของวารสารไทยต่อไปนะครับอันนี้ก็ออกมาได้กำลังทำฉบับที่สองอยู่นะฮะ <coughs> ก็ถือว่ามีไม่กี่แห่งนะครับที่มีวารสารวิชาการสำหรับนิสิตระดับปริญญาตรีนะฮะ แล้วก็มีโครงการบริการวิชาการที่เรียกว่าแทบจะให้ฟรีกันเสียมากกว่านะครับกว่าจะได้เงินได้ทองก็มีการอบรมภาษานะครับให้กับ ชาวต่างชาติแต่ตอนนี้ติดโควิดก็ไม่กล้าทำกันนะฮะก็ชะลอไปเพราะว่าอาจารย์ผู้สอนก็บอกว่าคงต้องเรียนกันออนไซต์เพราะว่าภาษามันต้อง มันต้องอะไรปฏิบัติการพอสมควรแล้วก็การบริการให้การแปลในภาษาต่างๆนะครับซึ่งส่วนมากก็ ไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากมายแต่เราก็บริการ ให้นะครับกับสังคมตอนนี้ในสถานการณ์โควิดนะครับแรงงานพม่าก็ได้รับผลกระทบนะครับคนงานพม่าก็เสียชีวิตคาแคมป์เนี่ยจำนวนมากอาจารย์ของเราก็ไปทำงานแบบปิดทองหลังพระนะครับก็คือเป็นที่ปรึกษาคอย คอยแนะนำแล้วก็ติดต่อสื่อสารนะครับเป็นล่ามเป็นอะไรให้กับ ให้กับ หน่วยงานที่เป็นพวกจิตอาสาอาสาสมัครนะครับแล้วก็เรากำลังทำโครงการนี้ให้ชัดเจนเพื่อที่จะให้องค์กรต่างๆมามาใช้บริการนะครับคือเราจะ เรียกว่าช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะในช่วง แรงงานพม่าซึ่งอาจารย์เราก็ทั้งอาจารย์ทั้งนิสิตก็สามารถสื่อสารภาษาพม่าได้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ให้กับหน่วยงานราชการที่ดูแลเรื่องสุขภาพนะครับ ในเรื่องการดำเนินการทางด้านนี้ก็ในเรื่องของตัวชี้วัดอะไรครับก็ก็เราก็คิดว่าสิ่งที่เราทำในหลายโครงการก็ตามที่เรากำหนด เป้าหมายไว้นะครับเราก็ทำได้เกินนะครับได้เกินเป็นที่น่าพอใจนะครับ ในเรื่องของการทำนุทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมซึ่งผมคิดว่าคณะมนุษยศาสตร์จะต้อง เป็นคณะเดียวแล้วครับที่ทำเรื่องนี้แล้วก็เราเป็นพันธกิจที่เราไม่สามารถที่จะ หลีกเลี่ยงได้นะครับ จริงๆแล้วอาจารย์ของเรา ก็ศิลปะการแสดงในส่วนตัว นะครับเราเราให้บริการทางวิชาการเรียกว่า แทบทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะในเขตภาคเหนือและก็ภาคเหนือตอนล่างอาจารย์ของเราก็จะไปเป็นวิทยากรต่างๆแต่นั่นก็คือแล้วก็ยังมีโครงการมีกิจกรรมต่างๆที่เราเข้าร่วมทั้งระดับมหาวิทยาลัยระดับจังหวัดระดับภาคนะครับเป็นการบริการทางวิชาการแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนนะฮะกับกระทรวงวัฒนธรรมบ้างแล้วก็บางครั้งก็เป็นมหาวิทยาลัยในต่างประเทศนะครับนี่เป็น ถ้าท่านสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับใน YouTube ซึ่งเป็นผลงานการแสดงจำนวนมากของนิสิตของเรานะครับ นะฮะ หนึ่งที่ผมคิดไว้แล้วก็อยากทำให้สำเร็จนะครับแต่ก็ ก็ช่วงใช้เวลาเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีงบประมาณอะไรมากนะครับก็คือการทำฐานข้อมูลด้านศิลปวัฒนธรรมในเขตภาคเหนือตอนล่างซึ่งผมคิดว่าถ้าเรามีฐานข้อมูลที่รอบด้านนะครับในด้านต่างๆที่เราแบ่งหมวดหมู่ไว้ก็จะทำมันจะเป็นประโยชน์มากที่จะมาพัฒนาต่อยอดหรือในเรื่องของการวิจัยหรือแม้แต่เป็นการป้อนข้อมูลให้กับหน่วยงานที่จะเข้ามาส่งเสริมการท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับคิดว่าซึ่งตอนนี้ เรากำลังจัดทำแล้วก็คิดว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะว่ามันมีหลายหมวดหมู่แล้วก็ค่อยทำไปนะครับต่อไปก็คิดว่าจะนำเสนอในแพลตฟอร์มทางดิจิตอลที่ให้ใครๆก็สามารถเข้ามาใช้ข้อมูลเข้าถึงข้อมูลนี้ได้นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะฮะอาจจะขาดตกบกพร่องบ้างเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็งงๆว่าจะเอาอะไรมานำเสนอนะครับ ผมก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ